มาถึงอันสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้ว ของสำคัญสุดเลย 5,000 กว่าบาท ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง panasonic เปิดไงวะเนี่ย ป๊าด เหนียวเหลือเกิน จากไหนเนี่ย เอ้ย ยังไม่ได้ถ่ายเลยว่าจากไหน จากไหนเนี่ย จากไหน บางกอกซอสติ้ง มีฝักบัวหนึ่งอัน มีวาล์วหนึ่งอัน มีสายน้ำ มีหูจับ มีประเก็น โอ้ย โฟม เครื่องหนึ่งเครื่อง โอ้ สวยดี มีอะไรอีก ไม่มีแล้ว ไหนลองเปิดเครื่องดูสิ มีคู่มือด้วย คู่มือรับประกัน โอ้ย โอ้ย อะไรวะเยอะแยะเลย ดัน กึ๊ก เทส ปิ้ง ดึง ปึ้ง ELB Cool Zone High Zone Power Control Main Switch Off On โอเค สินค้าไม่เสียหาย ไม่น่ามีปัญหา panasonic โอเค ยากที่ต้องเก็บเข้าที่นี่แหละ บุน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  แกะยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ เก็บเข้าที่ อ้าว ลืมใส่ถุงว่ะ โอเคครับ ชิ้นแรกผ่าน เดี๋ยวชิ้นหนึ่งนะ อีก2ชิ้นด้วยกัน เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุง ใช้ได้ ชิ้นแรกผ่าน ชิ้นสอง มา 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 เปิด เปิด โอ้โห Japan Quality เซ็นเซอร์วัดแรงดันน้ำควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ไม่เกินเท่าไหร่55 องศามั้ง ควบคุมอุณหภูมิที่ตัวทำความร้อน Copper Heater แบบหม้อต้มทองแดง สวิตช์เปิดปิด ระบบเบรกเกอร์ตัดไฟอัตโนมัติ แผงกั้นน้ำมาตรฐานสากล วัตถุไม่ลุกลามไฟ Non-flammable material compliance โครงสร้างฉนวน Insulate structures ไฟเมนเข้าเครื่องขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตร 3 เส้น neutral line ground 4,500 วัตต์ 220 โวลต์ High Performance and Convenience Electric Power Control Reliable High Quality Universal Design Water Filter Ready Installation Requirement Use 3 cords ก็คือ Flexible Cord from Main Power Supply ใช้สายไฟ3เส้นขนาด 2.5 ตารางมิลนะ โอเค อ่านอังกฤษได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเหรียญหมาเนี่ย เมาครับ เมาพัดลม คุยคนเดียวก็ได้ เพราะว่าเมาพัดลม แวบเขาให้แวบ นี่เหมือนกัน DHCJL 1T ฝักบัว วาล์วน้ำ สายน้ำหูจับ น็อต เครื่อง ไม่มีชำรุดเสียหาย แบ็ค สวยงามครับผมเหมาะสมครับท่าน เก็บ หรือว่าแพ็คมาดี ตอนแรกว่าจะลองต่อไฟทดสอบเครื่อง ยังไม่ทดสอบอ่ะ รอช่างผู้ชำนาญงานดีกว่า Installation จะต้องมีเทคนิค Technical ส่วนแก้ไขก็อีกงานหนึ่ง โอ้ครบแล้วเนี่ย นี่ 5,000 กว่าบาท นั่น400 กว่า เอ้ยนน1,205 บาท นี่ 2,000 นี่128 บาท อันนี้87 บาท อันนี้ 4 อัน 400 กว่าบาท อันนู้นเท่าไรจำไม่ได้ อันนี้เท่าไรจำไม่ได้ น่าจะ 80 กว่าบาท stop วาล์ว วาล์วอยู่ไหนวะ วาล์ว อ๋อ อยู่นี่ อันนี้ก็ 80 กว่าบาทมั้ง โอเค อันนี้คือที่น้ำทิ้งของซิงค์ในครัว